สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รัก ทั่วประเทศสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปนะ คือฝนสิตกที่นอนนี่เนาะอ่า ตอนนี้อยู่หน้างานพี่น้องกำลังเตรียมงานกฐินและก็มื้อแลง กะแห่หอดอกเพิงนะครับ ผู้ใดสิร่วม ทำบุญกับอาจารย์ก็ สามารถเฮ็ดได้เด้อพี่น้องกฐินก็ตั้งอยู่นี่นะครับอ่า นะฝนก็คือที่ตกตกใส่พรรษานะอีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งก็สิได้แห่ต้นดอกเพิง กฐินนะครับกำหนดก็คือวันอาทิตย์ที่สิบสองอ่าไม่ขอเลขบัญชีบัญชีอาจารย์ยังไงเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาเบิ่งก่อนพี่น้อง มันอยู่บัญชีใดดอกนะเดี๋ยวน่าจะไม่มีอยู่ตรงนี้ เอ่อน่าจะเป็นคนละเครื่องเนี่ยพี่ อยู่คนละเครื่องฮะ อืม เลขที่บัญชี ของอาจารย์เดี๋ยวรับพี่น้องเด้อสำหรับผู้ที่อยากรวมเดี๋ยวขอแชร์นิดนึง นะ ผู้ใด ผู้ใดจำเลขที่บัญชีอาจารย์ได้ช่วยบอกหน่อยเด้อยัน ผมว่าจะขึ้นเนี่ยพี่น้องจ้าเด้อ ขอแชร์แป๊บหนึ่ง นะครับที่เลข ร่วม สร้างกฐินน้ำกันนะกฐินเดี๋ยวกฐินให้เบิ่งบริเวณงาน ญาติพี่น้องแล่นซื้อของนะเหลือมืออื่นนะมือออกกฐิน มือตักบาตรเทโวนะครับกฐิมาประดับหอกฐินอยู่นี่เดี๋ยวสิพยายามแพลนให้ นะเดี๋ยวนะ อาจจะนี่มาทางเฮ็ดหอดอกเพิงนะพี่น้องเดี๋ยวสิสิพาเลาะเลาะเบิงอันนี้ ของอาจารย์นะให้ญาติพี่น้องเพิ่นตั้งตั้งเพิ่นก็ตั้งมา อ่า นะอันนี้ก็ตั้งนะ อันนี้ท่านที่ตกแต่งกำลังเฮ็ดลวดลายอยู่นะครับท่านที่เอาของเขามาใส่มืออื่น อันนี้คือตัวกองกฐิน อ่านี่เพี้ยนแผ่นบริเวณงานแต่ของมือแรงนะครับเย็นนี้ก็ แห่ อันนี้แห่เขาเรียกว่าแห่ หอ หอดอกเผิงเนาะนะครับ อ่าคุณตาคุณยายเพิ่นกำลัง มานะครับมาโฮมบุญ นะ อันนี้คือบริเวณ บริเวณงานนะครับพี่น้องนะตั้งอยู่เฮียนอาจารย์อยู่บริษัท เนี่ยรอบๆท่านนั่น กำหนดการผู้ใดอยากมาเด้อพี่น้องเด้อวันที่สิบเอ็ดมี หมอลำซิ่งอ่าวันที่สิบสอง ช่วงประมาณ แปดเก้าโมงกะ ไปทอดถวายบริเวณ บริเวณบริเวณที่วัดนะฮะวัดวัด แก้งหนองว่าอ่ะเมื่อกี้ใครขอ เลขที่บัญชีเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบิ่งนี่ อ่า โทรศัพท์อีกเครื่องอ่ะ ประมาณนี้พี่น้องเห็นบ่ล่ะ อ่ะ นะครับ พิมพ์เอาเด้อนะธนาคารกสิกรไทย นะครับชื่ออาจารย์ก็ตามนี้แหละ เออนายปณวิทย์นัทนรเศรษฐ์ ไม่เห็นบ่ล่ะ มันบ่ได้ขึ้นภาพมันอยู่คนละเครื่อง นะ เลขที่ หนึ่งสี่หก หนึ่งห้าแปด สี่สี่เจ็ดเจ็ดอ่าฟังนะพิมพ์เนี่ยผู้ใดจำได้พี่น้องพิมพ์นำเด้อ ธนาคารกสิกรไทยนะครับ บัญชี <laughs> มันคนละเครื่องนะเดี๋ยวขอซูม เลขที่ หนึ่งสี่หก แล้วก็หนึ่ง ห้าแปดสี่สี่เจ็ด นะครับนายปณวิทย์นัทนรเศรษฐ์ก็คือของอาจารย์เด้อหันนายอื่น ผู้อื่นก็คือ <laughs> กลุ่มมิจฉาชีพนะครับใครที่อยู่ กับอาจารย์มานานก็มีบัญชีนี้บัญชีเดียวแล้วพี่น้องนะครับ ที่ทำบุญด้วยกันนะ อืม นะก้อนสี เฮ็ดบุญนะ พอได้เงินเฮ็ดบุญนำกันก็สิให้แนวทางห้าน้อยเนาะห้าน้อย ตอนนี้เป็นเวลาจักโมงแล้วนี่ นะ ท่านบ่รับพี่น้องนะ ก็อยู่ห้องแนวทางของอาจารย์ที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ก็รวยได้พี่น้อง นะนี่เคบี บายเดี๋ยวสิให้เบิ่งในห้องเนาะเออ ห้องไล่อาจารย์ไง อ่านี่บ่ายสองมาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น นะพี่น้องแตกสนั่นหวั่นไหวเนี่ยในห้องไล่เด้อโอ้เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวมือจับเบิ่งอันนี้ก่อน อ๋อ อันนี้อยู่ในห้องไล่อาจารย์ในเงินทับบุญแตกตุ้มๆนะ สองมาล้านเปอร์เซ็นต์นะผลที่ออกสองหกเต็มๆครับตรงๆเลย อันนี้คือตัวอย่างบางตอนนะมันก็รวมทับบุญเยอะเมิดมือนะครับโอ้มันเป็นบางห้องถือกล่องมือเดียว นะครับก็ มื้อนี้นะครับเดี๋ยวจะมาดู ฮานอยเนาะ ไลฟ์สดครั้งที่แล้วนะฮานอยน่าจะแตกสามตัวเนาะพี่น้องน่า มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้วัน วันจันทร์นะวันศุกร์ที่ ที่มาไลฟ์เนาะ นะ ฮานอยปกตินะน่าจะสามตัวแตกนะครับพี่น้องก็รวยกัน นะครับ มาลำมารวยกันอ่ะ ฝนสิมาพี่น้องเออมืด <laughs> มืดแห้งเด้อเบิ่ง บรรยากาศมืดอารมณ์นะสงสัย นะให้เวลาหานาทีนะพี่ นะสำหรับผู้จะร่วมทำบุญ กับอาจารย์นะครับเลขที่บัญชีตามที่แจ้งนะเดี๋ยวทวนอีกครั้งหนึ่ง นะครับธนาคารกสิกรไทย นะครับนะ เลขที่หนึ่งสี่หก พิมพ์ให้เพื่อนนำแน่เด้อผู้ใดนะพิมพ์ในคอมเมนต์ละหนึ่งสี่หก หนึ่งห้าแปด สี่สี่เจ็ดเจ็ดนะครับ สี่สี่เจ็ดเจ็ด นะ นะสำหรับไปซื้อรัฐบาลเดี๋ยวจะบอก <laughs> อันนี้พี่น้องอ่ะรถของอาจารย์ผมควรก็ว่าไม่เห็นโอ้ยอาจารย์ชี้มาก นะ ปกตินะเดือนพฤศจิกายนมันออกสามตัวปีหกห้าออกเจ็ดแปดเก้า งวดว่างหันมันออกเก้าเจ็ดแปดพี่น้องมาทั้งบนทั้งล่าง นี่รถเนี่ยเฮง นะ มาเฮ็ดกฐินอยู่นี่นะครับใครอยากได้เลขบ้าน <laughs> ใครอยากได้เลขบ้านอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ไปสามสิบใบแล้วตัวเดียว เดี๋ยวจะบอก ฟ้าห้องนะเนี่ย นี่เห็นไหม เอาเอา รัฐบาล นะในห้องแนวทาง นะครับที่ร่วมทำบุญกับอาจารย์ที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ นั้นมีสามห้องนะห้องละห้าร้อยคนนั่น นะคือที่ไปจัดแล้วให้ไปแล้วนะครับแต่วันนี้ ก็สิให้เลขบ้านเนาะนะเดี๋ยวไก่มือ ว่าจะไม่มีโอกาสได้มาไล่เพราะงานแล้วก็สิประมาณวันที่ สิบสามนะสิบสองนะสิบสามซึ่งสิว่าง นะครับสิบสามเป็นวันจันทร์เดี๋ยวก็สิมาให้ <laughs> นะแล้วมามาสรุปให้เนาะ นะครับ หอดวางมือเดียววันที่สิบสาม นะใครจะเอาเลขที่บ้านเดี๋ยวจะว่าบ่ได้น้ำเด้อ นะครับอ่า เลขที่บ้านนะพี่น้องฝันดี ฝันดีมากๆนะครับที่ตั้งกองกฐินอยู่ขณะนี้ นะเอาบ่ละกันบ่เอากระพาน นะรอเอาวันที่สิบสามนะ กันเขาบ่อ่านก่อน <laughs> เออ นะครับถ้าไม่เต็มก่อนนะ นะครับเลขที่บ้านเด้อ เดี๋ยวที่เขียนให้ อืมเลขที่บ้านเด้อเดี๋ยวที่เขียนให้ อืมเขียนให้ข้างบนนี่แหละ ออกดีดีเลขตัวนี้ออกที่สุกปี เห็นว่า จะมาขอจะไม่ขอพูดด้วยนี่โชว์อยู่ใบหน้านี่ เนี่ยเห็นไหมเอ่ย เอานิ้วเอานิ้วเขียนให้แล้ว อันนี้คือเลขบ้านเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อกี้ไปตลาดซื้อมาได้สิบห้าใบ เขาเอามาส่ง ไปแล้วยี่สิบนะเอาทุก เอาทุกเจ้า <laughs> เออ นะครับเอาทุกเจ้านะนี่คือเลขบ้านนะเพราะว่าทะเบียนรถมันออกออกเหมือนทั้งบนทั้งล่างทั้งออกทั้งรถใหญ่รถมอเตอร์ไซค์เนาะพี่น้องเนาะ นะครับนะเลขทะเบียนรถ กันที่แต่ก็ซื้อทุกงวดนะนะนะ รถนำโชคนะเมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกาปีหกห้าออกเจ็ดแปดเก้านะครับที่ ออกทีวีหลายช่องนะครับที่อาจารย์ไป ไปแก้บนที่วัดใหม่สี่หมื่นอำเภอดำเนินสะดวกนั่นแหละ นะครับประทัดหนึ่งแสนนัดก็ออกตรงๆเจ็ดแปดเก้าแต่ งวดที่ผ่านมามันออกเก้าแปดเจ็ด พอรถนะที่ไปซื้อ ซื้อของเห็ดเครื่องกฐินพี่น้องงูแลนตัดผ่านอยู่สามมือซ้อนเนี่ย อ้าวไปว่าถูกเลขแล้ว <laughs> นะ ก็ซื้ออยู่สามรอบนะแต่บ่ได้ลอตเตอรี่เพราะลอตเตอรี่ซื้อเจ็ดแปดเก้าเก้าแปดเจ็ดซื้อทุกตัว แต่ได้ ได้อันบ้านเฮานั่นแหละก็โอเคอยู่ได้ได้เงินเฮ็ดบุญกฐินพี่น้อง ในสองเด้งเออได้สองเด้ง นะ งวดนี้ก็เอาบ้านเลขที่เด้อให้ไปแล้วครับก็ที่ประมาณนี้นะเดี๋ยวฝนสิมานะครับเดี๋ยวฝนมาฝนมา จะเก็บของเก็บนั่นก่อนนะครับอ่ะ ร่วมทำบุญก็ตามเลขที่ที่แจ้งให้เด้อพี่น้อง อ่ะตามที่เพิ่นเขียนให้เออผู้ใดเขียนวังหัน นะเพิ่นเขียน ลืมออกจากระบบอ่ะ ก็ตามนั้นนะครับเลขที่บัญชีบ่ได้ลงไว้นี่นะ ก็สามารถมาพิกัดนะครับ บ้านอาจารย์นะครับพิมพ์ คำว่าน้ำปลาร้ากรพาจ๊วดมันก็แลนมาหนีแหละนะครับเขา Google Map หรือห้างหุ้นส่วนจำกัด เค เอส เอส พัดสี่สองแปดเก้านะครับกามานี่ มากินข้าวนำกันพี่น้องมารวมบุญนำกัน งานนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่แปดนะครับจนมาถึงวันที่สิบสองเด้อนะ นะครับ นะผู้ใดอยากมา รับน้ำปลาร้ากรพาจ๊วดไปขายกันนี่เด้อพี่น้องบริษัทนะกามานี่แหละนะนะครับก็สามารถมา มาทำบุญนำนะครับนะ ประมาณนี้นะตอนนี้อยู่ข้างนอก เออ อันนั้นมานั่งเฮ็ด ต้นหอดอกเพิงเนี่ยนะครับหอดอกเพิงมันใส่ละ นะสิได้ไปแห่หอหอดอกเพิงเนาะเป็นประเพณีทาง บ้านเฮานะครับก่อนจะออกพรรษามืออื่นนะครับก็ ตักบาตรเซโว นะครับตักบาตรแล้วก็สิมาเฮ็ดกฐินให้มันแล้ว นะเงาๆติดเรื่องมวลซืนอยู่นี่นะครับนะประมาณนี้ นะครับฝนสิมาแล้วโอเคนะครับเฮงๆรวยๆปังๆนะครับผู้ใดมาบ่ท่านก็แชร์เป็นหน้าเฟซแล้วไปกอดูย้อนหลังเด้อนะครับประมาณนี้นะครับฝนมาแล้วโอเคครับโชคดีสวัสดีครับ